วันนี้ผมก็ได้ข่าวมาเขาบอกว่า บุคคลที่อ้างตัวเป็นกองเชียร์คุณกันจอมพลังเหมือนทำนองเหมือนสั่งทนายความชื่อดังซึ่งรู้จักกับผมดีคอยมอนิเตอร์ตรวจสอบคลิปพี่เดไลฟ์สดแล้วทำให้กันจอมพลังมูลนิธิเสียหายก็จะได้ดำเนินคดีครับไม่เป็นไรนะครับผมยินดีครับ ก็เป็นทนายความดังๆเนี่ยครับที่รู้จักกันเนี่ย นะแต่เขาอาจจะไปรับงานคุณกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็มีแหล่งข่าวลือมานะครับว่าเนี่ยมาดูที่พี่เดไลฟ์สดตรงไหนถ้าเข้าก็ดำเนินคดีไม่เป็นไรนะครับผมก็ยินดีไปศาลทุกเรื่องฮะเพราะว่าการตั้งข้อสังเกตสงสัยมูลนิธิกันจอมพลังและคุณกันจอมพลังเนี่ยมันสามารถทำได้มันเป็นประเด็นสาธารณะมันเป็นเรื่องมูลนิธิไม่ใช่บริษัทจำกัด แล้วก็เป็นเรื่องของเงินประชาชนการรับบริจาคนะครับประชาชนย่อมมีความสงสัยนะครับว่ามีการปิดบังอะไรยังไงแค่ไหนยังไงนะครับนะฮะ เข้าใจนะครับนะก็ฝากไว้นะครับก็คงจะว่ากันไปตามพยานหลักฐาน นะได้ข่าวว่าคุณเต้กับบอสณวัฒน์ก็จะไปดำเนินคดี นะครับถ้านะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มีการโอนมา 50,000 กับ 5,000 อะไรต่างๆพวกนี้นะถ้าไม่มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะครับ ว่ากันไปนะครับนะฮะมีอะไรบ้างนะครับก็ฝาก FC กันจอมพลังใช้ถ้อยคำสุภาพ นะครับอย่าทำตัวเป็นตลาดล่างนะครับใช้ถ้อยคำหยาบคายมานั่งด่าทอคนอื่นเขาเนี่ยนะมันดูไม่น่ารักนะครับนะฮะก็ฝากไว้ทุกคนต้องน่ารัก นะครับนะเป็น FC ของพ่อคนดีคนดีครับ FC ก็ต้องคนดีด้วยนะครับนะใครจะอยู่ข้างไหนก็ตามสบายชอบอาจารย์ครับจุกรูครับแชร์ให้แล้วครับนะ ก็บอสณวัฒน์นะก็พร้อมบวกครับโพสต์เดือดเบื่อพวกใส่ร้ายลั่นความจริงได้เงินจนนาทีสุดท้ายจากคุณกันจอมพลังได้มา 50,000 ส่วนอีก 50,000 ที่อ้างว่าจะโอนมาให้เพิ่มยังไม่ได้ นะครับคนเชียร์ก็เชียร์สองฝ่ายครับเอากันให้เต็มที่ครับทุกสิ่งทุกอย่างว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับว่ากันตามพยานหลักฐานนะครับทุกรู นะครับนะฮะว่ากันไปนะครับ คดีคุณกันจอมพลังก็เป็นดีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเข้าใจนะครับ นะครับพรุ่งนี้นะครับเนี่ยผมก็ได้รับหนังสือเนี่ยนะครับมีคนส่งมาให้จากสภาผู้แทนราษฎรนะคณะกรรมาธิการทหารเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ย นะครับเนี่ยมีหนังสือ นะครับเขียนโดยนายเอกราชประธานกรรมาธิการทหาร ก็เชิญผู้บัญชาการทหารบกผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชานายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชประธานมูลนิธิจอมพลังช่วยสู้นะครับอันนี้มีคนส่งมาให้ผมนะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น นะครับห้องประชุมกรรมาธิการ N402 นะครับชั้น 4 อาคารรัฐสภานะครับก็เขาบอกจะมีการประชุมกันเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับประเด็นบทบาท ของสถานะบุคคลดังกล่าว นะครับก็คือนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง นะครับนะฮะ มีอะไร ปากกาเนี้ย นะครับก็จะมีมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่อง นะเหตุที่เกิดที่ชายแดน นะครับ นะครับเหตุที่เกิดที่ ชายแดนนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะยุ่งอยู่นะครับ นะก็เหตุที่เกิดที่ชายแดนประเด็นแรกก็คือนะครับบทบาทและสถานะของบุคคลดังกล่าว นะครับก็จะขอให้กองทัพชี้แจงว่านายกันถักหรือจอมพลังเนี่ยกันจอมพลังเนี่ยมูลนิธิกันจอมพลังอะไรเนี่ยนะครับมีบทบาทหรือสถานะลักษณะใดที่ทำให้สามารถเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนได้ ทั้งที่เป็นที่พื้นที่ความมั่นคงซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยทหารโดยตรงมีการอนุญาตหรือประสานงาน ประสานอย่างเป็นทางการหรือไม่และมีข้อตกลงหรือบันทึกความเข้าใจกับกองทัพหรือหน่วยความมั่นคงในพื้นที่หรือไม่ นะครับ การมาธิการทหารนี่ก็อยากจะรู้ว่าใน การจอมพลังเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่ความมั่นคงได้อย่างไร ใครเป็นคนอนุญาตมีข้อตกลงอะไรบ้างนี่ข้อแรก นะครับที่เขาอยากจะรู้นะครับในประเด็นแรกประเด็นที่สอง การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ นะครับหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนเนี่ย ได้ให้ความสะดวกแก่นายกันจอมพลัง นะครับทั้งในด้านการเคลื่อนย้ายใช้ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยกองทัพได้ประเมินความเหมาะสมและความปลอดภัยอย่างไรบ้าง นะครับที่ให้เข้าไปบริเวณที่มันเป็นเขตที่หวงห้ามเนี่ยเข้าไปได้ยังไงใครอนุญาต ข้อ3นะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อการสร้างภาพลักษณ์ นะครับการดำเนินการในลักษณะภารกิจฮีโร่ นะครับอันนี้เขาใช้คำว่าภารกิจฮีโร่นะ ภารกิจฮีโร่เนี่ยที่มีการทำคอนเทนต์ ถ่ายทอดสดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ มีรายงานว่าในการจอมพลังได้ใช้การถ่ายทอดสดการเปิดเสียงหรือการสร้างภาพลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงพื้นที่หรือสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสาธารณะ ขอให้กองทัพชี้แจงว่าได้รับทราบและอนุญาตให้มีการ จัดกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่ นะครับและมีเจ้าที่อยู่ร่วมด้วยไหมในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ยก็คือไลฟ์สดการเปิดเสียง ก็อาจจะเป็นพวกซาวผีอะไรพวกเนี้ยหรือการสร้างภาพลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยที่ก็อาจกระทบต่อความมั่นคงเนี่ยหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อสาธารณะเนี่ย นะครับการบรรณาธิการก็อยากจะรู้ว่า มีใครอยู่ร่วมด้วยไหมใครอนุญาตยังไงเข้าไปทำการไลฟ์สดเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยเปิดซาวผีอะไรต่างเนี่ยใครอนุญาต นะครับนะประเด็นที่4นะครับ ปัญหาความขาดแคลนในพื้นที่ชายแดน ในการจอมพลังได้อ้างถึงความขาดแคลนในหลายด้านเช่น นะบังเกอร์ไม่มีอาหารไม่มีเส้นทางลำเลียงของกองกำลังพลเป็นต้น นะครับกองทัพบกได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้หรือไม่หากมีความขาดแคลนจริงเหตุใดจึงเกิดขึ้น ทั้งที่มีงบประมาณด้านความมั่นคงจำนวนมากก็คือประมาณ 200,000 ล้านนะครับก็อยากจะรู้ว่าทำไมต้องมีการรับบริจาค นะซื้อบังเกอร์ซื้ออาหารเส้นทางลำเลียงของกองกำลังพล นะครับทำไมต้องรับบริจาคด้วยมันขาดแคลนในหลายด้านจริงไหม ทั้งที่มีงบประมาณถึง 200,000 ล้านเหตุใดเงินไม่พอใช้ นะครับนี่คือประเด็นที่4นะฮะที่การมาธิการทหารเขาอยากจะรู้ นะครับนะข้อ5การบริหารงบประมาณและการเทียบเคียงกับเงินบริจาคภาคเอกชน กองทัพบกมีงบประมาณปี69ในขณะมีงบประมาณปี69ในขณะที่มูลนิธิกันจอมพลังระบุว่ามีเงินบริจาครวม200 ล้านเพื่อช่วยเหลือชายแดน นะครับ ขอให้กองทัพชี้แจงว่าเหตุใดจึงไม่สามารถบริหารจัดการทรัพยากรผู้ดูแลกำลังพลในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ มันติดขัดประการใดงบกลางที่ขอจากมติคณะรัฐมนตรีมีงบประมาณเท่าไหร่ ที่รวบรวม คำของบประมาณผ่านศูนย์เฉพาะกิจ บริหารชายแดนไทยกัมพูชา และการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการแทนกองทัพ ในภารกิจหลักด้านความมั่นคง ถือเป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่ควบคุมอย่างไร นะครับประเด็นนี้ก็คือพูดง่ายๆว่านะกันจอมพลังเนี่ย นะครับมีการอ้างถึงว่าจะเอาเงินไปช่วยทหารเนี่ย200กว่าล้านเนี่ยหาเงินมาเนี่ย นะครับเขาก็เลยถามว่ากองทัพเนี่ยทำไมงบประมาณไม่พอหรือไง มันติดขัดอะไรงบกลางก็มีอะไรก็มีเนี่ยทำไมจะต้องไปรับบริจาค นะครับนะทำไมเปิดโอกาสให้กันจอมพลังเข้ามา ทำงานแทนกองทัพ ในภารกิจหลักที่เป็นของฝ่ายความมั่นคงนะครับเข้าใจ นะครับนี่แหละครับก็จะ ได้มีหนังสือไปนะครับอันนี้ก็ลงนามโดยนายเอกราชอุดมอำนวยประธานคณะกรรมาธิการทหารนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือ นะครับเนี่ยที่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเขาเชิญนะฮะนะครับนะอีกฉบับหนึ่งก็เชิญนะครับ ร่วมประชุมกับกรรมาธิการทหารเรียนผอ.ศูนย์เฉพาะกิจ นะครับชายแดนไทยกัมพูชาก็จะคล้ายๆกัน นะครับแล้วก็เชิญนายกันถักพงษ์ไพบูลย์เวชเหมือนกันนะครับอีกอันก็เชิญประธานมูลนิธิจอมกันพลังต้องสู้ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นประธานมูลนิธิ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณกันจอมพลังอีกกรรมาธิการหนึ่งน่าจะเป็นกรรมาธิการมั่นคงหรืออะไรอันนั้นจะเชิญผู้กองธรรมนัสเชิญรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังหรือไงนะครับชื่ออะไร คุณ ผู้ช่วยอะไรผมจำไม่ได้วิพัฒน์อะไร นะครับอันนั้นก็อีกคณะหนึ่งนะ ก็เชิญกันหลายคณะนะครับ แต่คุณธรรมนัสไปไหมไปโดนรู้สึกจะเชิญอีกอันหนึ่งนะ นะครับ นะครับลูกหมีโพสต์ออกหมายจับแล้วคดีอะไรนะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคดีอะไรนะฮะอันนี้ผมไม่ทราบนะลูกหมีโพสต์นะเนี่ยในเพจท่านเปานี่หมายถึงใครอันนี้เราไม่ทราบนะว่าใครนะ ออกหมายจับ ผมไม่รู้เรื่องเลย ออกหมายจับแล้วใครเนี่ยเราไม่รู้เลย ว่าเป็นใครนะครับนี่อันนี้ไม่ทราบนะว่าใครโดนออกหมายจับนะครับ นะก็ไม่ทราบไม่ได้คุยกับลูกหมีตะกี้ก็มี หลายๆคนโทรถามนักข่าวถามออกหมายจับใครนี่ผมไม่ทราบนะ ยังไม่ได้คุยกับคุณลูกหมีนะ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีฮีโร่เพราะเรามีทหารแล้วทหารก็มีงบประมาณนะครับเราก็ให้ทหารป้องกันประเทศ นะเรื่องขายของออนไลน์ของคุณกันจอมพลังผิดกฎหมายไหม ไม่ทราบ ไม่ทราบนะครับผิดกฎหมายไหมผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแต่ว่า นะผมก็จะเมื่อเช้านี้ให้ความรู้นะครับเรื่องการขายของออนไลน์ต้องขออนุญาตตลาดแบบตรงก่อนถ้ายอดขายตั้งแต่ 1.8 ล้านขึ้นไปเหมือนกับเจนนี่ครับ นะครับต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญต้องไม่โฆษณาเกินจริงไม่โม้เกินจริงขายของหมดแล้วของเราดีอะไรต่างต้องระวังคำต้องห้ามเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น กรณีของกันจอมพลังก็ต้องไปตรวจสอบดูว่านะครับเขาได้ทำตามกฎหมายครบถ้วนไหมสิ่งที่ผมนำมาเล่าก็คือให้ความรู้เท่านั้น ทนายต้องเป็นกลางของประชาชนไม่ต้องห่วงผมนะครับถ้าผมไม่เป็นกลางก็ไม่ต้องดูผมก็แค่นั้นนะครับนะครับนะ นะครับ รถแดงหายไปไหนอันนี้ไม่ทราบนะต้องไปถามคุณกันนะ โฆษณาเกินจริงก็แบบสินค้าดีจริงหมดแล้วนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรถ้ามันไม่เป็นความจริงอะไรถ้ามันไม่ตรงปกมันก็จะมีความผิดกฎหมายสคบและที่สำคัญพวกเลขอ้างอิงอย.ต่างๆนะครับนะฮะ นะครับเหล่านี้ก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะใครที่จะไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมนะไปติดต่อที่สคบขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องมีรายได้เข้ามาก็ต้องเสียภาษีต้องระวัง นะครับพี่เดนะครับชอบนะครับตรงไปตรงมานะครับตรวจสอบในการตรวจสอบทำเพื่ออะไรให้เสียเวลา นะครับก็คือการตรวจสอบนะบุคคลสาธารณะทำได้ คนดี